สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของโทมัส แอลวา เอดิสัน โทมัส แอลวา เอดิสัน เป็นนักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอเมริกันผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ได้รับฉายาว่า พ่อมดแห่งเมนโลพาร์ค ซึ่งมีผลงานและสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญมากมายที่พลิกโฉมโลกยุคใหม่ ชีวิตช่วงต้นและการศึกษา วันเกิดและสถานที่ 11 กุมภาพันธ์ คศ 1847 ที่เมืองมิลาน รัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา ครอบครัวเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดา 7 คนของซามูเอล และแนนซี่ เอดิสัน การศึกษา เขาเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาในโรงเรียนรัฐบาลได้เพียง 12 สัปดาห์ ก่อนที่ถูกครูมองว่าเป็นเด็กที่รับมือได้ยาก และแม่ของเขาซึ่งเคยเป็นครู ได้ดึงตัวเขาออกมาสอนเองที่บ้าน พัฒนาการ เอดิสันเป็นเด็กช่างสงสัย รักการอ่าน และทดลองวิทยาศาสตร์ตั้งแต่อายุยังน้อย ปัญหาทางการได้ยิน ในวัยเด็ก เขาประสบปัญหาการได้ยิน เนื่องจากโรคไทฟอยด์และการติดเชื้อในหูเรื้อรัง จนกระทั่งเกือบจะหูหนวกโดยสมบูรณ์เมื่อเป็นผู้ใหญ่ แต่เขากลับมองว่าภาวะนี้ช่วยให้เขามีสมาธิในการทำงานและการทดลองได้ง่ายขึ้น อาชีพนักโทรเลขและจุดเริ่มต้นการประดิษฐ์ เริ่มทำงาน เอดิสันเริ่มหางานทำตั้งแต่อายุ 13 ปี เพื่อหาเงินไปซื้อหนังสือและอุปกรณ์ทดลอง อาชีพนักโทรเลขเมืองแห่งรัฐลุยส์วิลล์ รัฐเคนทักกี้ อาชีพนี้ทำให้เขามีความรู้ทางด้านไฟฟ้าและโทรคมนาคมอย่างมาก สิทธิบัตรแรกในปีคศ 1868 เขาได้รับสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกคือ เครื่องบันทึกคะแนนการโหวตด้วยไฟฟ้า โรงงานประดิษฐ์และผลงานสำคัญ ห้องปฏิบัติการเมนโลพาร์ค ในปีคศ 1876 เอดิสันได้ก่อตั้งห้องปฏิบัติการวิจัยทางอุตสาหกรรมแห่งแรกของโลก ที่เมนโลพาร์ค รัฐนิวเจอร์ซีย์ ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้ทุ่มเทให้กับการประดิษฐ์อย่างเต็มที่ และมีบุคลากรทางเทคนิคหลากหลายสาขาคอยให้ความช่วยเหลือ นโยบายการประดิษฐ์ เขาตั้งเป้าที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์เล็กๆ น้อยๆ ทุก 10 วัน และสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหญ่ทุก 6 เดือน ผลงานสำคัญบางส่วน เป็นเจ้าของสิทธิบัตรสหรัฐอเมริกามากกว่า 1,000 รายการ ชีวิตส่วนตัวและการถึงแก่กรรม การแต่งงาน เอดิสันแต่งงานสองครั้ง คือ มารี สติลเวล ภรรยาคนแรก เสียชีวิตด้วยโรคไทฟอยด์ในปีคศ 1884 มินามิลเลอร์ ภรรยาคนที่สอง แต่งงานกันในปีคศ 1886 การเสียชีวิต 18 ตุลาคม คศ 1931 ด้วยวัย 84 ปี เอดิสันถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของความมานะบากบั่น โดยมีคำกล่าวที่ได้รับการอ้างอิงถึงเขาบ่อยครั้งว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ล้มเหลว ข้าพเจ้าแค่ค้นพบ 10,000 วิธีที่ไม่ได้ผล
ปรัชญาการทำงานและวิธีคิด เอดิสันเป็นที่รู้จักจากความมานะบากบั่นและปรัชญาการประดิษฐ์ที่เน้นการทดลองซ้ำๆและการทำงานหนัก 1%แรงบันดาลใจ 99%เหงื่อสนิท เอดิสันได้กล่าวไว้ว่า "Genius is 1% inspiration and 99% perspiration." อัจฉริยะคือแรงบันดาลใจ 1%และหยาดเหงื่อ 99%คำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการทำงานของเขาที่ให้ความสำคัญกับการลงมือปฏิบัติ การทดลองและการแก้ไขปัญหาอย่างหนักหน่วง ห้องปฏิบัติการวิจัยอุตสาหกรรมแห่งแรก การก่อตั้งห้องปฏิบัติการเมนโลพาร์คไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ทดลองเท่านั้น แต่เป็นต้นแบบของศูนย์วิจัยและพัฒนา หรือ R&D สมัยใหม่ เขาได้รวบรวมช่างเทคนิค นักเคมี นักคณิตศาสตร์ และผู้ช่วยที่มีความสามารถมาทำงานร่วมกันเป็นทีม ซึ่งถือเป็นแนวคิดใหม่ในการประดิษฐ์ในยุคนั้น การประดิษฐ์เพื่อการค้า เอดิสันไม่ได้แค่ประดิษฐ์เพื่อวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่เขามองหาสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ และเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากได้จริง สิ่งประดิษฐ์ของเขาจึงมักมาพร้อมกับแผนธุรกิจ และการสร้างระบบรองรับการใช้งาน สงครามกระแสไฟฟ้า ความขัดแย้งทางเทคโนโลยีที่โด่งดังที่สุดของเอดิสันคือ สงครามกระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นศึกระหว่างระบบไฟฟ้ากระแสตรงของเขา กับระบบไฟฟ้ากระแสสลับของจอร์จเวสติงเฮาส์และนิโคลาเทสลา เอดิสัน DC เอดิสันเชื่อมั่นในระบบไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งเป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรก แต่ DC มีข้อจำกัดคือ ไม่สามารถส่งไฟฟ้าไปได้ในระยะทางไกลๆ โดยไม่สูญเสียพลังงานจำนวนมาก เวสติงเฮาส์และเทสลา AC เวสติงเฮาส์และเทสลาสนับสนุนกระแสสลับซึ่งสามารถส่งไฟฟ้าผ่านสายส่งระยะทางไกลได้ง่ายกว่า และมีต้นทุนต่ำกว่า ยุทธศาสตร์ของเอดิสัน เอดิสันพยายามโจมตี AC ว่าเป็นระบบที่อันตรายกว่า โดยการสาธิตที่น่าตกใจ เช่น การช็อตสัตว์ด้วย AC เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งถือเป็นด้านมืดของเส้นทางอาชีพของเขา แม้จะมีการต่อต้าน แต่สุดท้ายแล้ว AC ก็กลายเป็นมาตรฐานสากลสำหรับการจ่ายกระแสไฟฟ้าในครัวเรือนและอุตสาหกรรมในปัจจุบัน สิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้ นอกจากหลอดไฟและเครื่องเล่นจานเสียงแล้ว เอดิสันยังมีสิ่งประดิษฐ์อีกหลายอย่างที่น่าสนใจ เช่น โทรเลขแบบควอดริเพล็กซ์ เป็นสิ่งประดิษฐ์แรกที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับเอดิสัน มันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้สามารถส่งข้อความโทรเลขได้พร้อมกัน 4 ข้อความบนสายเดียว ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารอย่างมาก ระบบแบตเตอรี่นิกเกิลไอออน เอดิสันได้พัฒนาระบบแบตเตอรี่นี้เพื่อใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าของเขา ซึ่งเขาได้เคยพยายามจะทำให้เป็นที่นิยม และยังคงใช้ในงานอุตสาหกรรมบางประเภทจนถึงปัจจุบัน โทรศัพท์คาร์บอน เอดิสันได้ปรับปรุงประสิทธิภาพของโทรศัพท์ที่ประดิษฐ์โดยอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการประดิษฐ์โทรศัพท์คาร์บอน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โทรศัพท์ใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์ ชีวิตธุรกิจและมุมมองด้านการเงิน นอกจากบทบาทนักประดิษฐ์แล้ว เอดิสันยังเป็นนักธุรกิจที่ชาญฉลาดที่มีอิทธิพลต่อวงการอุตสาหกรรมอย่างมาก 1. การก่อตั้งบริษัท บริษัทแสงสว่างเอดิสัน หรือ Edison Electric Light Company ก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1878 เพื่อทำการตลาดและจัดจำหน่ายระบบแสงสว่างไฟฟ้าทั่วโลก บริษัทนี้ได้กลายเป็นรากฐานของยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันคือ General Electric หรือ GE 2. การบริหารสิทธิบัตร เอดิสันมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความสำคัญของสิทธิบัตร เขาไม่ใช่แค่ประดิษฐ์สิ่งของ แต่ยังสร้างระบบทางกฎหมายเพื่อปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของเขา และควบคุมตลาด ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ข้อพิพาทกับเทสลา ความสัมพันธ์ของเอดิสันกับนิโคลาเทสลาเป็นที่รู้จักกันดี เทสลาเคยทำงานในห้องปฏิบัติการของเอดิสันในนครนิวยอร์ก แต่ทั้งคู่มีความขัดแย้งทางเทคโนโลยีอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเรื่องกระแสตรงหรือ DC กับกระแสสลับหรือ AC ในที่สุดเทสลาได้ลาออกและไปร่วมมือกับจอร์จเวสติงเฮาส์ บทบาทในการกำเนิดภาพยนตร์ เอดิสันมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหว ให้กลายเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ 1.1 คิเนโทสโคป เป็นอุปกรณ์สำหรับดูภาพยนตร์แบบดูคนเดียว หรือ Peep Show Device ซึ่งเป็นรุ่นแรกก่อนที่จะพัฒนาไปสู่การฉายภาพยนตร์บนจอ บริษัทสิทธิบัตรภาพยนตร์ หรือ Motion Picture Patent Company MPPC หรือที่รู้จักกันในชื่อ Edison Trust เอดิสันใช้สิทธิบัตรจำนวนมาก เพื่อผูกขาดอุตสาหกรรมภาพยนตร์ช่วงแรกในสหรัฐอเมริกา การผูกขาดนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์หลายราย ย้ายไปตั้งถิ่นฐานและสตูดิโอในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของฮอลลีวูดในเวลาต่อมา ช่วงบั้นปลายชีวิตและมรดก ห้องปฏิบัติการเวสต์ออเรนจ์หลังจากเมนโลพาร์ค เอดิสันได้เปิดห้องปฏิบัติการที่ใหญ่และทันสมัยกว่าที่เวสต์ออเรนจ์รัฐนิวเจอร์ซีย์ที่นี่เขาได้ประดิษฐ์และปรับปรุงสิ่งต่างๆ มากมาย รวมถึงแบตเตอรี่แบบอัลคาไลน์
มิตรภาพกับบุคคลสำคัญ ในช่วงชีวิตบั้นปลาย เอดิสันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบุคคลสำคัญอื่น ๆ เช่น เฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ก่อตั้งบริษัทรถยนต์ฟอร์ด พวกเขามีบ้านใกล้กัน และมักจะไปเที่ยวแคมปิ้งด้วยกันกับฮาวิ ไฟสโตน ผู้ก่อตั้งบริษัทยางรถยนต์ไฟสโตน โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้รับสิทธิบัตรทั้งสิ้น 1,093 ฉบับในสหรัฐอเมริกา และสิทธิบัตรอีกจำนวนมากทั่วโลก ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเรามากที่สุดคนหนึ่งในโลก
เอดิสันกับการพัฒนาเครื่องมือและผลกระทบทางสังคม การประดิษฐ์ของเอดิสันไม่ได้มีแค่ผลกระทบทางเทคนิค แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมและการทำงานด้วย การพัฒนาและปรับปรุงเครื่องมือ แม้ว่าเอดิสันจะโด่งดังจากสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่หลายครั้งบทบาทของเขาคือ การนำแนวคิดที่มีอยู่แล้วมาปรับปรุงให้ใช้ได้จริงในเชิงพาณิชย์ หรือ commercialization หลอดไฟ ก่อนเอดิสันมีผู้คิดค้นหลอดไฟมาก่อน แต่หลอดเหล่านั้นมีอายุสั้น และมีราคาสูงเกินไป เอดิสันและทีมงานใช้เวลาทดลองนับพันครั้ง เพื่อหาไส้หลอดหรือฟิลาเมนต์ที่เหมาะสม โดยสุดท้ายพวกเขาค้นพบว่าไส้ที่ทำจากคาร์บอนที่ได้จากใยฝ้าย สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 1,200 ชั่วโมง ทำให้หลอดไฟกลายเป็นสินค้าที่เข้าถึงได้และเป็นที่นิยม การบันทึกเสียง เครื่องเล่นจานเสียงของเอดิสันถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ในการบันทึกเสียงทางโทรศัพท์ แต่ท้ายที่สุดมันกลับกลายเป็นอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงที่สร้างอุตสาหกรรมเพลง และเสียงที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา ผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจ การเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต การติดตั้งระบบไฟฟ้าของเอดิสันในเมืองใหญ่ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน การมีแสงสว่างหลังพระอาทิตย์ตกดิน ช่วยยืดเวลาทำงาน เวลาเรียน และเวลาพักผ่อนของผู้คน ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มผลิตภาพ หรือ productivity และเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตประจำวันอย่างสิ้นเชิง การสร้างงานและอุตสาหกรรม บริษัทของเอดิสัน เช่น General Electric ไม่เพียงแต่ขายหลอดไฟเท่านั้น แต่ยังขายเครื่องจักร อุปกรณ์ และการติดตั้งระบบไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งเป็นการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และสร้างงานให้กับคนนับล้าน การเกิดของภาพยนตร์ การที่เอดิสันเข้ามามีบทบาทในเทคโนโลยีภาพเคลื่อนไหว ได้วางรากฐานทางเทคนิคให้เกิดอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ทำให้ผู้คนมีรูปแบบความบันเทิงใหม่ๆ และยังสร้างวิธีการเล่าเรื่องทางวัฒนธรรม ที่ทรงอิทธิพลที่สุดอย่างหนึ่งของโลก คำกล่าวที่น่าสนใจของเอดิสัน เรื่องความล้มเหลว "I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work." ฉันไม่ได้ล้มเหลว แค่ฉันค้นพบ 10,000 วิธีที่ไม่ได้ผล เรื่องการทำงาน There is no substitute for hard work. ไม่มีอะไรมาทดแทนการทำงานหนักได้ เรื่องนวัตกรรม The value of an idea lies in the using of it. คุณค่าของความคิดอยู่ที่การนำไปใช้